โอเควันนี้จะมาพูดเรื่องระบบการเงินนะ ระบบการเงินนี่แหละที่มันอุบาทมากเธอมันเป็นระบบที่ถูกสร้างมาเพื่อที่จะทำให้คนทั้งโลกจนลงนะมันคือวิธีไหนนะถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่บอกว่าที่นี่นิวพูดถึงเอาเงินต้นทุนหลักสตางค์ต้นทุนสิบสลึงมาล่ามโซ่คนทั้งโลกอันนี้ก็ไปดูก่อนก็ได้หรือว่ามาดูระบบแล้วก็นอกจาก กลุ่มคนพิมพ์เงินเนี่ยเอาเงิน แผ่นกระดาษต้นทุนแค่สิบสลึงมาขายราคาเต็มให้กับรัฐบาลทั่วโลก ชียังสร้างระบบนี้และระบบนี้คือระบบธนาคาร ระบบธนาคารคือระบบที่คอยดูดเงินจริงๆจากคนที่ถือเงินกระดาษจริงๆออกไปนะ มันมันมันทำงานยังไง ตั้งระบบธนาคารขึ้นมานะ แล้วคนที่มีเครดิตดีๆนะคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วไปกู้มาแล้วเงินที่ไปกู้นั้นน่ะเขาให้มาเป็นเงินลม ก็คือตัวเลข คืออ๋อเธออยากได้เท่าไหร่เหรอหนึ่งพันเอ้ยหนึ่งพันล้านโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะใส่ให้นะหนึ่งศูนย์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 ปึ้ง อันนี้ระบบธนาคารนะเข้าไปในบัญชีคนที่กู้ แต่เงินจริงๆมันไม่มีเว้ย เงินจริงๆมันไม่มีเงินจริงๆมันถูก เออเงินจริงๆอ่ะมันไม่มีมันเป็นแค่เงินในตัวเลขที่มันอยู่ในธนาคารไอ้ที่มันอยู่ในบัญชีอ่ะ เธอมันก็แค่เป็นการใส่ พิมพ์อะตัวเลขอ่ะ เธอจะเอาเท่าไหร่ห้าร้อยล้านโอเคห้าร้อยศูนย์ศูนย์แล้วก็เป็นเงินปลอมอ่ะเป็นเงินปลอมๆเข้าไปในบัญชีของนายทุนนักธุรกิจใหญ่ๆนะที่สามารถกู้เงินได้เต็มไปหมด แล้วแล้วเขาเอาเงินปลอมๆเนี่ยเงินในบัญชีที่มีแต่เลขศูนย์เยอะๆเนี่ยไปทำอะไร ก็ไปสร้างธุรกิจไงคะไปสร้างธุรกิจที่มันใหญ่โตธุรกิจอะไรที่มันเอามาดูดเงินจริงๆนะให้ชนชั้นแรงงานอย่างพวกเราเนี่ยเอาเงินจริงๆไปให้เขาเข้าใจปะ ก็คือแบบว่าอ๋อเธอจะไปกู้เงินไปทำอะไรนะอ๋อ เอ่อรถทัวร์สมมตินะอันนี้ไม่ได้พาดพิงเอ่อรถทัวร์ที่ไหน เอาไปเลยค่ะห้าร้อยล้าน ใส่เลขศูนย์ไปเลยเสร็จปุ๊บ เอาเงินปลอมๆนั้นน่ะ ไปสร้างธุรกิจใหญ่โตเพื่อที่จะให้ พวกเราเอาเงินจริงๆที่เราถืออยู่ในบัญชีไปให้เขาที่เนี่ยเงินจริงๆเงินกระดาษจริงๆที่พวกเรามีกันเนี่ยได้รับจากเงินเดือนของพวกเรา เอาไปให้เขาแต่นายทุนลงลงทุนด้วยอะไรคะลงทุนด้วยตัวเลขที่มาจากลมนี่คือระบบธนาคารที่มันที่มันอุบาทมากเธอ เธอมันไม่ยุติธรรมเข้าใจปะ คือ อีดอกเงินจริงๆอ่ะมันมีอยู่แค่แบบไม่ คือเงินจริงๆคือเงินที่เรามีที่เราถือจริงๆแต่ระบบธนาคารเสกเงินเสกเงินเข้าบัญชีคนนั้นทีบัญชีคนนี้ที แล้วมันเป็นเงินที่มันไม่มีจริงมันเป็นเงินที่ตัวเลขอ่ะเธอเธออยากได้เท่าไหร่ห้าร้อยล้านเดี๋ยวแม่จะใส่ให้นะคะธนาคารจะใส่ให้ห้าศูนย์ศูนย์ปึ้งเข้าบัญชีไปเลยอย่างรวดเร็ว แต่เงินจริงๆไม่มีนะคะ เงินจริงๆอะถ้าสมมุติว่าคนที่จะเอาไปถอนเงินสดเอามาใช้มันก็เอาธนาคารก็เอาเงินสดของประชาชนทั่วไปที่ไปฝากเนี่ยเอามาวนวนวนกัน เข้าใจปะการที่เราเอาเงินไปฝากเขาเนี่ยเหมือนเราเอาเงินไปให้เขาอ่ะวนให้พวกที่มันมันไม่มีเงินจริงๆเอามาใช้กันอ่ะเข้าใจปะ แล้วระบบธนาคารนี่เป็นอาชญากรที่แบบสุดๆเลยนะฉันไม่ได้พาดพิงนะอาจจะเป็นฉันกำลังพูดถึงประเทศเอ่อ ประเทศประเทศหนึ่งนะที่เอ่อ เกาะเซนติเนลเหนือนะอันนี้เป็นธนาคารของเกาะเซนติเนลเหนือไม่ไม่เกี่ยวกับว่าเรานะอย่ามาฟ้องฉันนะเออ ถ้าหล่อนเข้าใจยังว่า เขาเอาเงินที่เสกขึ้นมาในบัญชีเนี่ยที่มีแต่เลขศูนย์เต็มไปหมดเนี่ย ไปสร้างธุรกิจใหญ่โต เออเสร็จแล้ว เราที่มีเงินจริงๆถือไปให้เขา ว้า นี่คือระบบดูดเงินดูดเงินออกจากกระเป๋าคนจน เข้าใจยัง เนี่ยมันทำให้คนที่เรามีเงินอยู่แล้วเนี่ย เอาเงินไปจ่ายให้นายทุนจ่ายให้นายทุนและนายทุนได้เงินมาจากลมค่ะ ธนาคารเสกเงินอยากได้เท่าไหร่เสกใส่เลขศูนย์อย่างเดียวเงินมันไม่มีจริงใส่แต่เลขศูนย์เขาถึงรณรงค์ให้ใช้ใช้ internet banking หมดไงเพราะฉันฉันไม่ต้องใช้เงินจริงฉันเสกเงินจากลมอ่ะหล่อนจะเอาเท่าไหร่คะห้าพันล้านเอาไปเลยค่ะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อ๋อหล่อนจะเอาเงินสดไปใช้เหรอก็เอาเงินสดที่เราไปฝากนี่แหละเอาไปให้เขาใช้นะเออ แล้วไปสร้างธุรกิจจากเงินที่เสกขึ้นมาแล้วเงินจริงๆที่พวกเราถืออยู่เราก็ต้องไปใช้จ่ายใช้สอยแล้วเอาเงินจริงๆไปให้เขาจ้ะมันนี่แหละคือระบบที่ทำให้คนจนลงเงินเงินในมือของของประชาชนน่ะจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆหายไปให้กับธุรกิจใหญ่ๆโตๆหรือว่าธุรกิจทั่วไป มันเป็นระบบดูด